ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ มีเบนซ์หนึ่งคันครับ มาถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ SERVICE A ขึ้นนะครับ ก็เป็นรถลูกค้าเรานะครับ เป็นลูกค้าประจำเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูข้างใน ก็เดี๋ยวลูกชายกำลังจอดรถอยู่ อ่ะ ดูเลขกิโลหน่อย เป็นคันนี้นะครับ ไฮบริดไหม 188,317 กิโลครับ นะ โอเค ก็ดำเนินการแล้วลูกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันด่วนเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กด subscribe นะ หัวแชร์โต้ลพบุรีครับ ก็ดำเนินการนะ ในแต่ละวันครับนะ ก็เป็นแนวทางนะครับ ท่านไหนที่รถถึงกำหนดนะครับ ขับเบนซ์นะฮะถ้า SERVICE A ขึ้นครับ ให้ดำเนินการเข้าสู่บริการนะครับ เปลี่ยนอะไหล่แท้นะครับ นะกรองแท้ครับ นะน้ำมันเครื่องก็แท้นะฮะนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเราดำเนินการให้ลูกค้าก่อนครับ มีใบไม้ติดเต็มเลยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับนำไป maintenance รถตัวเองนะครับ เพื่อความรู้นะฮะถึงแม้จะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็มีความจำเป็นนะสำหรับรถยุโรปนะครับ ส่วนลูกค้าเราท่านนี้นะฮะก็มาใช้บริการบ่อยนะเป็นลูกค้าขาประจำนะ แล้วก็เดินทางบ่อยมากนะครับนะเดินทางไกลตลอดครับ ก็เป็นแนวทางแล้วกันครับนะฮะว่า W205 นะฮะอยู่กับผมค่อนข้างเยอะนะครับนะในตระกูลเบนซ์นะครับ ก็ทั้งเบนซ์ทั้ง BM นะครับนะก็อยู่ค่อนข้างเยอะๆก็เดี๋ยวดูตามกันไปครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ ที่รับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันครับผม